สังขารคนเรานั้นมันไม่เที่ยง เรานี้ได้แค่เพียง อาศัยร่างกายกายา เกิดแก่เจ็บตาย นั้นมันเรื่องธรรมดา ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า พอถึงเวลาก็ร่วงโรยไป ให้คิดสักนิดให้คิดกันบ้าง ยามเมื่อมีแรงพลัง สรรสร้างความดีเอาไว้ ตักบาตรทำบุญ เป็นทุนไว้ชาติต่อไป เลิกทำในสิ่งชั่วร้าย ตายไปได้ขึ้นสวรรค์ เดี๋ยวนี้สังคมคมคืนสวงใน เฉื่อยช้าเหมือนคนใกล้ตาย เสื่อมไปถอยไปทุกวัน เพราะใจเป็นบาป ไม่คิดทำบุญสุนทาน ศีลธรรมไม่มีในบ้าน การงานไม่เคยได้ทำ สังขารคนเรานั้นมันไม่แน่ ตั้งสติให้เที่ยงแท้ เพียรแผ่กุศลผลกรรม บาป